ช่างตุ้ยต้องพัฒนาตัวเองแล้วนะครับผมเพราะว่า เวลานะครับ เวลาเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อ่าเกินไปเยอะเนาะเกินปีไปเยอะแล้วนะครับเกินปีไปเยอะเลย ขอบคุณครับนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวประมาณสักเต็มที่ก็นะครับดูดูดูด้านบนเนาะ อ่าถ้ายังไงก็ประมาณนั้นแหละ
เขาเรื่องของเขาไม่ต้องมายุ่งเขา ถ้าหนูไม่สบายใจก็ไป
แมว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 ไกลแสงไปหรือเปล่า ไกลแสงไปไหมบ่าวกี้บอกมาแล้วมาแล้ว หลอยบ่าวกี้หลอยหลอยหลอยขึ้นหลอยขึ้นนะครับผม <chuckles> หลอยขึ้นไม่ได้บอกใคร <chuckles> เกรงใจทุกท่านเนาะเกรงใจเกรงใจก็เลยหลอยขึ้นนะครับผมนะครับยายนินมาแล้วนะครับผมบอกว่าสู้ๆเด้อกลางทุ่งก็บอกว่าสู้ๆครับนะครับผมตอนนี้ก็ได้ได้สองสามแปดห้าครับสองสามแปดห้าแล้วนะครับผมก็จะต้องเร่ง speed นะครับผมขอบคุณครับพี่ศศิวรรณครับผมขอบคุณยายนินครับนะครับผมครับรักนะจูบูจัดเลยสู้ๆจัดไป สู้สองสู้ไปเลย <chuckles> ต้องรีบแล้วต้องรีบ speed แล้วครับตามที่ครูบาอาจารย์แนะนำมานะครับผมผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผมหรือพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผมที่ได้ความรู้มาก็มาแบ่งปันกันเนาะนะครับผมเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมแต่ละท่านที่ทำแล้วประสบความสำเร็จก็มาแบ่งปันให้กับเราเนาะเราก็เห็นอะไรที่ดีเราก็ทำตามนะครับผมพี่ปากกาน้อยนะครับผมขอบคุณมากครับนะครับผมบ่าวกี้สวัสดีครับจากพี่บุญเกิดครับนะครับผมบ่าวกี้กับหัวใจกอดๆนะครับผมนะครับยายนินก็บอกว่าสู้ๆจ้านะครับผมสู้ครับยายนินครับนะครับผมนะครับพี่บุญเกิดสวัสดีครับจากบ่าวกี้นะครับผมนะครับผมบ่าวกี้ก็อย่าลืมเด้อ speed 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 นะครับผมก่อนนอนนี้ให้ได้สักสี่ไลค์ห้าไลค์เลยนะครับผมนะครับ ยังเลยบ่าวกี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยหลังบ้านทำไม่ทันนะครับผม love แปดจากพี่ปากกาน้อยนะครับผมรักนะจุบุจากพี่บุญเกิดนะครับผมนะครับบ่าวกี้ก็นะครับยายนินยายนินสวัสดีครับนะครับผมพี่ปากกาน้อยบอกทุจ้าทุกบ้านเลยนะครับผมบ่าวกี้ก็หัวไปแล้วนะครับผมพี่ปากกาน้อยบอกว่าเอาเอาถ้วยทองไปเลยนะครับผมโอ้โหนะครับผมว่าจะทำก็นี่เพิ่งเสร็จธุระเพิ่งเข้ามาบ้าน <chuckles> แป๊บหนึ่ง <chuckles> ว้ายนะครับผมวิ่งหน้าวิ่งหลังอยู่จะทำไม่ได้ทำเลยหลังบ้านนะครับหลังบ้านผมก็ยังเสร็จยังไม่เสร็จเหมือนกันใช่ไหมโอ้พี่บุญเกิดบอกว่าพี่ปากกาน้อยสวัสดีครับนะครับผม ปากกาน้อยก็บอกว่าหัวใจบวกๆนะครับผมบ่าวกี้ก็ทำไปเรื่อยๆครับพี่ใช่ใช่ใช่จัดไปนะครับผม นะครับรักนาจูบูก็หัวใจกอดๆมานะครับผมนะครับพี่ยงก็บอกว่าปากกาน้อยสวัสดีค่ะนะครับผม นะครับ รักนาจูบูกับหัวหน้าเขียวมานะครับผมพี่รัตนาพรสวัสดีครับนะครับผมสวัสดีพี่รัตนาพรครับนะครับผมนะครับพี่ยงพี่ยงสวัสดีครับจากบ่าวกี้นะครับรักนาจูบูจากพี่ยงนะครับผม บ่าวกี้คุณรัตนาพรสวัสดีครับนะครับผมนะครับผมพี่รัตนาพรจากพี่ยงครับนะครับผม สุดยอดเลยนะครับผมน่ารักจริงๆนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีสวัสดีทุกท่านด้วยค่ะจากพี่รัตนาพรครับนะครับผมฝากพี่รัตนาพรด้วยนะครับนะครับผมนะครับ ฝากบ่าวกี้ด้วยฝากพี่บุญเกิดด้วยนะครับนะครับผมฝากพี่ยงด้วยครับนะครับผมนะครับฝากเป็นกำลังแรงใจกันเนาะนะครับผม นะพี่รัตนาพรนะครับผมบอกว่าคุณบ่าวกี้สวัสดีจ้านะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านน่ารักจริงๆนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆเรานะครับผมน่ารักมากๆเลย นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ บ่าวกี้ก็บอกว่าเอาหัวใจสีชมพูไปดอกไม้สีชมพูไปนะครับผม พี่บุญเกิดสวัสดีค่ะจากพี่รัตนาพรครับนะครับผมรักนะจุบุหัวใจกอดๆมานะครับกลางทองนะครับผมคุณกลางทองเราก็บอกว่าเอาไปไล่อยู่ดาวอังคารนะลมจะแรงว่างั้นนะครับผมจัดไปนะครับผมรักนะจุบุก็บอกว่าเอาลูกบลูเบอร์รี่ไปสามลูกเลยนะครับผมลูกบลูเบอร์รี่เป็นผลไม้ของต่างประเทศเนาะนะครับผมคุณบ่าวกี้นะครับผมสวัสดีค่ะจากพี่รัตนาพรกลางทองก็บอกว่าเอาสติกเกอร์รัวๆไปเลยนะครับผมบ่าวเพชรก็บอกว่าจอดแป๊บจัดไปดึงเบรกมือด้วยบ่าวเพชรนะครับผมจัดไปกลางทองก็บอกหัวใจบวกๆมานะครับผมนะครับบ่าวพี่กิ่งเราสวัสดีพี่กิ่งด้วยครับนะครับผมพี่กิ่งก็สวัสดีทักทายกันนะครับผมรักนะชูบุจากพี่รัตนาพรนะครับผมบ่าวเพชรก็กินข้าวก่อนได้เลยเอาเพชรจัดไปจัดไปนะครับผมกลางทองเราหัวใจบวกๆนะครับผมพี่กิ่งก็บอกว่านะครับบาดดีบ่าวเพชรนะครับผมจัดไปนะครับผมรักนะชูบุหัวใจกอดๆมานะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับนะครับผมช่างตุ้ยทำไม มาค่ำเชียวใช่ครับเพราะตอนกลางวันไม่ว่างเลยอยากจะขึ้นจังนะครับผม love love my friend love love นะครับผมรักนะจูบุนะครับผม love love ครับนะครับผม my friend my friend นะครับผมจากต่างประเทศเราเนาะนะครับผมนะครับ thank you for coming นะครับผม love love นะครับผม my love มี love ข่อยด้วยนะครับผมก็ว่าไป บางทีก็บอกว่าหัวใจบวกบวกรัวๆมานะครับผมพี่กิ่งก็หัวใจกอดๆบวกบวกรัวๆมาการทวงก็หัวใจบวกบวกรัวๆมานะครับผม ขอบคุณ